สบายดีสบายดีและสวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี คนนะจ้าน้องกูกับแคทดี้สาวลาวค่ะเนาะสาเหตุก็มาเจาะเบิ่งไห้เบิ่งหน้าจ้ะพี่น้องมาเจาะเบิ่งหน้าหวานเนาะหวานตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง เฮาสิมาถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันจ้าเดี๋ยวสิเข้าไปเลาะเบิ่งเนาะมาเจาะเบิ่งไห้หน้า ตากะ เบิ่งเขาจ้ะพี่น้องก่อนไปฝั่งไทยเนาะสาวแคทเตรียมตัวสิไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง ลงไปหาเอาเองเนาะพี่น้อง เอฟ ซี สาวแคทก็บ่มีฮอดงานกับบ่าววิกเนาะสิไปกับบ่าววิกสองคนสิ ไปหาเอาข้างหน้าพอเดี๋ยวจะพี่น้องไปเสี่ยงไปไปเสี่ยงดวงเหมือนเนาะ เนาะพี่น้อง พอได้สิพานางหรอกจ้า วันนี้ก็สิมาเบิ่งเนาะมื้ออื่นเนาะว่าสิไปจ้ะพี่น้อง ว่าสิไปไปหาทางหน้าพุ่นแหล้วเนาะก็ถามหลายคนอยู่ว่ามีงานบ่หาให้นี่ก็เจ้าก็บางคนก็ยากเนาะก็เวียกไผเวียกมันหาจ้ะพี่น้องบางคนก็เจ้าก็บ่มีเวลาเนาะเฮาก็เลยแบบคันอยู่บ้านหาอยู่บ้านมันก็แบบยากเนาะงานน่ะคือยากเลยบ่ฮู้ว่าสิหางานอิหยัง คันไปพุ่นนะเฮาไปเอาดาบน่ะ สาวแคทเคยไปแล้วเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องไปตอนนั้นก็คือได้งานแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะผัดตกงานย้อนให้เฮ็ดบัตร บัตรอิหยังก็บ่ฮู้เนาะสองหมื่นคือมีคลิปคลิปที่ผ่านมาแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคยติดตามสาวแคทมาตั้งแต่ต้นก็น่าสิฮู้เนาะบัดนี้แหละ ก็เลยแบบ จนได้ขึ้นมาเนาะพอ อยู่ไปกับโอ้แบบคือไปตอนแรกเลยพี่น้องเฮาบ่ทันมีประสบการณ์ก็คือบ่มีประสบการณ์เลยเนาะไปเสือทำอีดครั้งแรกเลยไปแบบ บ่ฮู้จักอีหยังเลยและเทื่อนี้นะสิเป็นเทื่อที่สองที่เฮาไปสู่เอาดาบหนานะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้แคดดี้สาวลาวหน่อยนะจ้าเดี๋ยวสิพาเบิ่งหน้าก่อนนะพี่น้อง รอเบิ่ง โอ้นี่ก็ขึ้นแล้วได้พี่น้องนี่ขาวหน้าหวาน อยากจะมีหญ้าเด้อนี่เด้อหญ้าสิเต็มบ่จ้านี่ ทางนี้นะคือหวานก่อนเด้อนี่ทางนี้หวานก่อนหมู่ ตัวไหน ใครหวาน บ่าวนะ มันลายผลเนาะ จนว่า
แม่นบ่ว่าเราหวาน
แม่นนั่นแหละลาว
เนาะ
แม่นลาวนี่เขาจื้อ
เปิดท้ายให้เนาะ
อืม ละหวาน
เราหวาน
เจ้าขาดเบิด
งามอยู่
งามนี่พอดีงาม
ก็ตัว ตัวนั้นอีเมหวานเด้อ <laughs> ตัวเองก็อย่างเลยพอไปหวานลำเห็นบ่
<laughs>
ยังหางคือ
เออพอดีแหละสานี่เผื่อมันขึ้นนะคือเฮาดำเด้คันเฮาห่างนะ พอดีงาม กำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง ย่านแต่หญ้าเด้อหญ้าลายไปจัง พาเลาะเบิ่งก่อน โอ้ยจะควายจะงัวแล้วผู้ทั้งผู้พี่น้อง ทั้งผู้ นี่เนาะ พามาเลาะชมแล้วก็สิไปแหว่หาแม่นกเนาะ ไปบอกแม่นกก่อนเนาะพี่น้องมื้ออื่นพอเฮาสิไปเนาะ เตรียมเครื่องเลยได้งานหักบ่ได้หักเงินก็บ่มีอีก นี่สิอยากเอาเลาะเบิ่งก่อน นั่งเลาะไปเรื่อยๆพาพี่น้องชมเมืองขาวสาวแคทก็มาชมเมืองขาวเนาะว่าขึ้นงามดีบ่ไปอยู่เมืองกรุงคือสิคิดฮอดอันทางที่เนาะพี่น้องคิดฮอดอันทุ่งไร่ทุ่งนาเห็นคนอื่นดำนาก็สิค้อยว้อยๆเลยเนาะสาวแคทมักเด้มักอันวิถีชีวิตแบบเฮ็ดไร่ไถนาจ้ะพี่น้องแต่เราก็มีสิทธิ์เลือกเนาะเราต้องไปเดินหน้าหาประสบการณ์ใหม่ๆหาไปสู่เพื่ออนาคตอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็หาเงินซื้อเอาเนาะอันนี้ผัดบ่มีฮอดเงินสิซื้อสิ่งที่อยากได้ด้ามร้อยก็ฮอดบ่มีเงินสิซื้อเลยพี่น้องเอ้ยอยู่พู้นน่ะอยากกินหยังก็ได้กินและเฮ็ดงานเงินเราเองเด้กูให้นี่นะตัวนี้มันคือบ่เห็นขึ้นน้ำท่วมเนาะตัวนี้ค่ะตัวนี้นะไร่แบบไร่ที่มันนั่นล่มเนาะพี่น้องน้ำมันหลายนะเห็นบ่ฮอดบ่ขึ้นบ่อนน้ำล่มถ้าเบิ่งพู้นแหละผัดมันยาวเจ้ามันขึ้นมาเบิ่งกันไปต่อเดี๋ยวไปเบิ่งหยังไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องยามแลงเนาะพี่น้องบรรยากาศยามแลงอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาสาวลาวพาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนามาเบิ่งข้าวนาหว่านจ้าพี่น้องบรรยากาศยามแลงจ้าพอเรื่องมีเฮ็ดงานกับพี่น้องบ่มีไผอยากจากบ้านเนาะพี่น้องบ่มีไผอยากห่างบ้านห่างพ่อแม่เนาะแต่ว่าเราก็บ่มีสิทธิ์เลือกจ้ะพี่น้องสาวแคทน่ะก็บ่ได้มีเงินจักบาทดอกสิไปนะพี่น้องก็สิได้หาหายืมหาหยังหั้นแหละเนาะพี่น้องเพื่อเราสิไปสู้เอาดาบหน้าเนาะหาตั้งแต่ตอนยังน้อยเนาะคิดดีแหละก็มี เอฟ ซี หลายคนว่าตอนถามสาวแคทก่อนๆนะว่าบ่อยากมาทำงานอยู่ไทยบอกก็อยากไปเนาะพี่น้องช่วงก่อนๆที่สาวแคทบ่ได้ไปน่ะก็คือสาวแคทป่วยเนาะคือแบบบ่สำบายแรงมีแต่เจ็บในท้องเดี๋ยวนี้มาก็คือว่าไข้กว่าเก่าเลยเนาะแต่ก็มีอาการอยู่มีแต่เฮาคลำเอาจ้ะพี่น้องคลำอาหารการกินเนาะคลำปากคลำท้องจะเอาไปเบิ่งทางนั้นกันเนาะไปเบิ่งนำบ่มีไปเบิ่งทางเออทางนั้นงามได้งามอยู่ได้ทางนี้ก็ได้คันขึ้นนี่คือสิงามอยู่มันก็เป็นแถวอยู่ได้ล่ะแถวคือดำอยู่ได้แห้งเนาะทางนี้อืมฝนบ่ตกเขาบ่มีน้ำจ้ะพี่น้องแม่นกแล้วเพิ่นสิได้มาลกหญ้าลกคาเกี่ยวข้าวผู้เดียวก็เบิ่งไปเนาะพี่น้องสาวแคทจักสิไปได้จักน้ำ <laughs> ก็สิไปสู้จนกว่าสิมีมาจอบไร่จอบนาก่อนสิไปไทยเนาะก่อนสิไปทำงานเนาะพี่น้องบรรยากาศ พี่น้องงามแฮงบรรยากาศยามแลง อัน พี่น้องฝั่งลาวนะพี่น้องมี ไผก็อยากไปเฮ็ดงานอยู่ทางไทยก็คือแบบหนึ่งเงินเดือนดีแล้วก็คือไปพุ่นน่ะ มีเงินเนาะอยากกินหยังก็ซื้อกินอยากได้หยังก็ซื้อเอาจ้ะพี่น้องเฮาเฮ็ดเฮาหาแล้วก็ซื้อกินคืออยู่บ้านเจ้าแคทเนี่ยคันมีเงินก็อยากก็บ่ค่อยมีเนาะเพราะว่าหนึ่งก็มันเป็นชนบทเนาะพี่น้องอยากสมมุติอาหารคืออาหารแบบ ตามตลาดนี่ก็ต้องถาเป็นตลาดวันคานจ้า บางคนเฮาคนเฮาก็อยู่ อยู่เพื่อปากเพื่อท้องนี่แล้วอยู่เพื่ออนาคตอยู่เพื่อครอบครัวเนาะพี่น้องเฮ็ดสู้ไปเนาะเจ้าแคทก็ เฮาก็มีความความหวังความความพันความหวังเนาะพี่น้องแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิไปฮอดไส ก็เอาไปก่อนก็บ่ได้จ้ามาถึงตอนต่อไปนำกัน ทางนี้แม่นหว่านตามหลังเนาะ ก็ยังบ่ทันขึ้นคักยังน้อยๆอยู่ เด้เป็นแถวคักเนาะก็เฮาขาดเดี๋ยวมันเป็นแถวคลองขาด บรรยากาศยามแลงสงัดแฮงเนาะอยู่ชนบทลาวทุ่งไร่ทุ่งนาพามาเบิ่งธรรมชาติทางผู้นาก็จะเอากะเห็นว่าเขาจะตกกะ เดี๋ยวสิพาบ่าววิกขี่ไปเอ้ยให้บ่าววิกพาขี่ไปทางผู้เนาะพี่น้อง แต่เฮาหลับมาทางนี้แล้วมันเอารถมาบ่ได้เด้มันคาหัว เฮามาแต่พาอันบ่าววิกไปตัดผมแล้วก็ มาเวเบิ่งนาเลยเนาะพี่น้องเขาพา เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งนำกันจ้า ทางผู้น่ะเขียวงามแล้วผู้ ทางน้องทางนั้น แต่ว่าทางนี้ก็คือกำลังขึ้นจ้าพี่น้อง เสียงก็จะตัดใหม่ทางสวนพวก ไปไป เด้อไปเด้อ มันสิขำก่อนเนาะ มันสิมาแหวน น้องโซข้าวแหวนแม่แล้วก็สิเข้าไป หาเตรียมเครื่องเตรียมของเมื่อกวาดเสกเครื่องซ่านเนาะพี่น้อง แต่ก็มื้ออื่นพุ่นแหล้วเนาะ เฮาก็ต้องหอบเข้าไปก่อนหั้นแหละอันเฮาไปเฮาบ่ได้ไปดะมื้อสองมื้อเด้ เฮาบ่ฮู้ว่าสิไปจักมื้อ สิไปจักเดือน แล้วได้ก็สิสูงแล้วพี่น้องโอ้ย ไปกับ หนึ่งกับช่วงนะชาวเฮ็ดไปคือว่าแล้วพี่น้องเอ้ยไปแบบบ่ฮู้จักที่บ่ฮู้จักหยังไปแบบ เสี่ยงไปเลยเนาะ เสี่ยงไปแฮงตอนนั้นก็ใครแต่ว่าหนึ่งก็ไปหาพี่น้องเนาะหาแม่เฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็มีงานห้องหับเรียบร้อยแล้วตอนน่ะไปนะ เสียดายคันแม่นตอนน่ะคันแม่นเฮ็ดได้นะแต่บ่บ่ได้บังคับกันเกินนะสิอยู่ไปจนยาวๆเลยจ้าแต่บัดนี้ พอเราตกงานปึ๊บเลย จักสิไปหางานอยู่ไสจักสิไปบ่อนใดเนาะพี่น้องสาวแค่พันหนึ่งก็เฮาก็หาก็เคยไปเนาะ ไปโลด จักสิไปอยู่แจใดแล้วจักสิไป บ่ฮู้เลยก็เลย หางานไปเรื่อยไปเรื่อยเลาะไปเรื่อยๆอยู่แบบลำบากแฮงก็เลยขึ้นมาบ้านตั้งหลักก่อนจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาได้ปีหนึ่งเข้าปีที่สองเลยเนาะเฮาก็ พร้อมไปแล้วจ้า มาพี่น้อง สำลกกะเลยนะ นี่เขาจะไหลงัวไหลควายเมื่อ ไหลงัวเมื่อแล้วจ้ะพี่น้อง ไหลงัวมาเคาะทางไหนก็คือแบบ เดินแล้วกว้างแห้งนะพี่น้องได้สักแค่สิพาไปเบิ่ง อ๋อรถทางอยู่ทางนั้น อย่างโง่เมื่อกันนะพ้นคืออันลิ้นมาแล้วจ้าตอนนี้ก็คือแบบพ้นมาแล้วน้อยหนึ่ง จะแรงว่าได้คุยเมื่อ เออออกทางนี้ได้บ่าวอีกนี่ออก พี่น้อง เอาสิเมื่อเนาะอันนี้